เฮ้ย ขับรถยังไงวะ ไม่ดูเรื่องไงมารถกำลังจะเลี้ยวเนี่ย ไอ้พวกคนจน ไอ้พวกไม่มีการศึกษา
เอ้า พูดดีๆกับชาวบ้านหน่อยดิคุณ ถึงผมจะจน ไม่มีการศึกษาสูง ไม่รวยเหมือนคุณ แต่ผมก็ไม่เคยดูถูกใคร หรือทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเลยนะ
เฮ้ย แกว่าใครทำผิดกฎหมายวะ พูดมาสิ
ใครทำดีไม่ดีก็รู้อยู่แก่ใจ อย่าคิดว่าไม่มีใครรู้นะ
มึงพูดดีๆนะ อย่าพูดพล่อยนะมึงอ่ะ
พ่อครับ อย่าไปสนใจพวกมันเลยครับ เดี๋ยวผมไปโรงเรียนสาย
ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
พ่อครับ ทำไมพวกเขาถึงชอบดูถูกเรากันจังเลยล่ะครับ
ช่างเขาเถอะลูก ปล่อยเขาไป อย่าเก็บเอาคำพูดของคนอื่นมาทำให้เราไม่สบายใจ ไปโรงเรียนกันเถอะลูก
นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมเห็นจนชินตา ระหว่างพ่อของผมกับพ่อของเพื่อนผม ซึ่งเวลาเจอหน้ากัน ก็มักจะมีเรื่องมาให้ทะเลาะกันซะทุกครั้งเลย พ่อเล่าให้ผมฟังว่า พ่อกับพ่อของเพื่อนผมเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆ และเราอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
เฮ้ยจรวด ฮ่าฮ่าฮ่าชนะแล้วเว้ยฮ่าฮ่า
เฮ้ยชนะได้ไงวะ
เฮ้ยขี่เฉยๆมันไม่สนุก มาแข่งกันดีกว่า
ได้เลย
คิดว่าเก่งนักเหรอ นี่แน่
มึงมึงแกล้งกูไอ้ขี้โกง
จนกระทั่งพ่อของผมกับพ่อของเพื่อนผมต่างก็โตขึ้นและมีหน้าที่การงานที่แตกต่างกันไป
อ๋อได้ได้ครับไม่มีปัญหาครับสำหรับคุณนุชิตแล้วเดี๋ยวผมเซ็นอนุมัติให้เองครับ อ๋อนิดหน่อยครับคนกันเองไม่มีปัญหาครับ ยินดีครับยินดีครับครับผมครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก หน้าตาซึมๆ
พ่อครับ ทำไมเราไม่มีบ้านสวยๆ ไม่มีรถยนต์ขับเหมือนพ่อไอ้อาร์มมั่งล่ะครับ
ชีวิตของคนเราเลือกเกิดไม่ได้ ถึงแม้พ่อจะไม่ร่ำรวยเหมือนคนอื่น มีบ้านสวย มีรถขับ แต่พ่อก็สามารถเลี้ยงลูกของพ่อได้เป็นอย่างดีนะ เดี๋ยวว่าลูกอายที่มีพ่อจนๆแบบนี้ครับ
ไม่ครับ ผมแค่สงสัยเฉยๆ แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วครับ
ขอบใจมากลูก เราแค่กินอยู่อย่างพอเพียง มีน้อยเราก็ใช้น้อย มีมากแล้วก็แค่เก็บไว้ ผักเราก็มีกิน ข้าวเราก็มี ถ้าเหลือเราก็แค่แบ่งขาย แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วลูก
ครับ
พ่อพ่อมีรูปพ่อในข่าวนี้ด้วย
ไหนไหนดู
นี่ครับนี่ครับ
พ่อครับปลาเผาร้อนๆมาแล้วครับ พ่อครับ ผักนี้ผมไปเก็บจากแปลงมานะครับ ส่วนปลาก็ที่พ่อไปตกเมื่อวานนี้ผมก็เลยมาเผากินซะเลย
เอาดีมากลูกท่าทางจะอร่อยนะเนี่ย
พ่อครับ วันนี้พ่อของอาร์มถูกจับนะครับ เขาแชร์ลงเน็ตจะให้ว่อนเลย
อืมพ่อว่าแล้วลูกว่าผลลัพธ์มันต้องเป็นอย่างนั้น พ่อรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กลูก ลูกของพ่อจำไว้นะ เมื่อลูกโตขึ้นมา สิ่งที่พ่อต้องการไม่ใช่แค่เงินเดือน เท่านั้นเท่านี้ แต่พ่ออยากเห็นลูกของพ่อตั้งใจทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทำอย่างเต็มความรู้ความสามารถของลูกนะ
พ่อ ผมรักพ่อนะครับ
ครับพ่อก็รักลูกครับ
ครับผมก็รักพ่อ นี่แหละครับ พ่อของผม พ่อซึ่งเป็นแบบอย่างที่ผมอยากจะก้าวเดินตาม